สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับวันนี้จะพามาชม บอนสีเนาะอันนี้คือ บอนสีฮกหลงครับผม ซึ่งตอนนี้ราคากำลังจะพุ่งเด้อพี่น้อง ผู้ใดมีก็เตรียมขยายพันธุ์เตรียมตัวไว้ครับผม ถ้าลายสวยๆอย่างซี่ครับผมนี่ครับ ท่านเตรียมการไว้เลยครับผมแยกขยายพันธุ์ไว้เลยครับผมนี่ครับ ถ้าเพิ่นถือแดดอ่อนอย่างซี่ ลายเพิ่นจะสวยงามครับผมนี่ครับออกลายชัดเจน วันนี้ผมจะมาทำการแยกขยายพันธุ์พี่น้อง แยกกอเพิ่นเนาะ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายทำให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งไปนำกันครับผม ครับว่าเพิ่นจะได้หัวลายบ่ครับผม นี่ครับ เปิดเบิ่งนี่ ที่ผมเห็นเบิ่งนี่เบี้ยน้อยเพิ่นหลายยังครับผม นี่ จะไปรุ่นหัวเพิ่นอีกทีนึงครับผม ว่าหัวเพิ่นจะได้หลายบ่พี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวผมทำการแยกขยายพันธุ์ไว้ก่อนพี่น้องเพราะว่า เป็นพุ่มใหญ่อย่างซี่มันจะส่งยากเนาะ ครับ พอดีมีฮกหลงตอนนี้ เตรียมปลูกไว้งามๆเลยพี่น้องถ้ามีลายสวยๆอย่างซี่ครับผม นี่ครับ เบิ่งช่อข้างในเพิ่นครับผม เบิ่งลวดลายเพิ่นครับผม เดี๋ยวผมจะ ตัดภาพไปตอนที่เลือกกระถางออกมาเด้อพี่น้องแล้วเบิ่งหัวเพิ่นนำครับผมเบิ่งนำกันครับ นี่ครับพอเลือกออกมาแล้วก็รู้สึกว่าโอ้กอนี่แน่นแห้งครับพี่น้องเบิ่งไปนำกันเลยครับผม ที่ผมเฉลี่ยโดยสายตานี่ประมาณ50ต้นได้พี่น้องเดี๋ยวผมจะ แคะหัวเพิ่นออกมาเดี๋ยวก็ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งไปนำกันครับผมนี่ผมจะแยกหน่อออกมาหน่อเล็กๆน้อยๆเพิ่นหลายแห้งครับผม นี่ครับพ่อแม่พี่น้องปรากฏว่าเลือกออกมาหัวเพิ่นอย่างใหญ่เลยครับพี่น้องอันนี้ ปลูกไว้หลายปีครับผมเบิ่งครับผม มีแต่หัวเพิ่นครับผมซ้ำลูกปิงปองเนี่ยครับผม นี่เจอคมซับคมใหม่เด้อพี่น้องเดี๋ยวผมจะทำการแยกออกมาเลยพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวผมจะทำการแยกออกมาทีละต้นครับผมเพื่อทำการใส่กระถางแล้วก็ทำการขายต่อไปเนาะ นี่ครับ นี่ครับหัวเพิ่นเทียบกับนิ้วโป้งมือผมดูครับผม เบิ่งนะครับ มีแต่หัวใหญ่ๆพี่น้อง ต้นฮกหลงธรรมดาที่ปกติคนบ่ค่อย ให้ความสำคัญประเดผมคิดว่าวันข้างหน้านี่ราคาจะพุ่งแน่นอนครับผม นี่เรา จะมาทำการแยกหัวออกเลยครับผมเพราะว่า แต่ว่าผมจะบ่ทำการ ผ่าหัวเพิ่นเพราะว่า จะขายไป ให้ที่เป็นหัวไปเลยครับผมเพราะว่า จะได้ราคาดีกว่าเนาะพี่น้องแล้วก็ เพื่อเป็นการบ่พัดใบหลายเนาะพี่น้องอันนี้ก็ สำหรับลูกค้าที่เพิ่นอยากเอาไปผ่าหัวเองครับผม ผมจะแบ่งปันไปให้เพิ่นเลยครับผมบ่ทำการผ่าหัวเพราะว่า ตามร้านค้าทั่วไปนั่นจะบ่ค่อยมีหัวให้ ลูกค้าครับผม ตามร้านค้าทั่วไปนั้นเพิ่นรู้วิธีเนาะมีแต่ผ่าหัวออกไปหมดพี่น้อง ถ้าไปซื้อตามหมู่บ้านน่ะจะได้คุ้มอยู่พี่น้อง นะครับเดี๋ยวผมจะทำการแยก หัวออกมาให้เบิ่งพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งหัวเพิ่นพี่น้อง นี่ครับ มาถ่ายบันทึกความทรงจำไว้แล้วก็ ประสบการณ์ ในการลื้อหัวเนาะพี่น้อง นี่ครับ บอนกระดาษด่างน้ำเป็นไข่เนาะอันนี้เพิ่นเป็นหัวโอ้ยพี่น้องคุ้มค่าแฮงเด้อผู้ใดได้ไปครับผม นี่ครับ ถ่ายทำให้เบิ่งสดๆเลยครับผมนี่ครับเบิ่งไปนำกันเลยพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งใบเพิ่นครับผมสวยงามครับผมสีชมพูออกชัดเจนครับผม นี่ครับถ้าขายก็ได้กำไรล้วนๆครับผมพอได้ซื้อไปก็คุ้มสุดๆครับผม จะ เอาหัวไปไว้ให้เพิ่นเลยครับผมแต่ว่าส่วนหนึ่งผมก็จะแยก ทำจำนวนไว้เองก็มีครับผมแต่ว่าส่วนที่สวยๆงามๆก็
เอาสีเขียวแยกต่างหากเลย
ไม่เอาไว้นี่แหละเอาไว้ด้วยกันก่อน นี่ครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องพอเราทำการรื้อออกมาแล้วพี่น้องปรากฏว่าบ่แม่นแค่50ต้นพี่น้อง เบี้ยเล็กๆน้อยๆเพื่อนนั้นรวมๆแล้วเป็นร้อยครับผมอันนี้ นับบ่ไหวจริงๆครับผมเพราะว่า จะเป็นเบี้ยน้อยๆที่แตกออกมาพี่น้อง แล้วก็หัวเพิ่นอีกเพียบครับผมนี่ครับ นี่ครับจะเป็นเบี้ยน้อยๆอย่างสี่หลายครับผมพี่น้องเพราะว่าเพิ่นแบ่งเซลล์เนาะ นี่ครับ เพิ่นแบ่งเซลล์ออกมาเป็นเบี้ยน้อยๆเต็มหมดครับผมประมาณเกือบ200หมดแล้วครับผมผมนับเบิ่งอยู่นี่ นี่ครับเป็นแบ่งเซลล์มาสิครับผมเป็นเบี้ยน้อยๆสิ นี่ครับ แล้วก็ไออยู่ข้างล่างนี่ครับเต็มนึงครับผมอยู่ถังที่ผมแช่น้ำไว้ครับผมนี่ครับ เห็นบ่ครับเพิ่นจะเป็นไข่น้อยๆออกมาสิครับผม นี่ครับเป็นไข่น้อยๆนี่ผมก็ต้องลื้อเก็บเอาอีกครับผมเพราะว่า จะหลายครับผมนี่ครับ ตามดินเนาะ100บ่อยู่แล้วครับผมประมาณ200หมดแล้วครับผมนี่ครับแถมยังบ่ได้ว่าผ่าหัวได้ครับถ้าผ่าหัวนี่เป็นพันครับผมคิดว่ากอนี่คุ้มค่าที่สุดครับผม นี่ครับตามดินทั่วไปนี่ครับผมเห็นบ่ครับผม นี่ครับ นี่ ลงทุนกับบอนสีนี่เป็นอย่างที่คุ้มค่าสุดๆครับผม เพราะว่า ตอนนี้กระแสยังบ่แรงปานใดครับผมถือว่ายังจับต้องได้อยู่ครับผมนี่ครับเป็นเขี้ยวน้อยๆก็สามารถเป็นต้นได้ครับผมนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับยิ่งกว่าไข่บอนกระดาษด่างอีกครับผมนี่ครับ นี่ ต้องเบิ่งดีๆเด้อครับในดินนี่เมียนหมดเลยครับผมนี่ครับเมียนน้อยๆเพิ่นนี่เมียนหมดเลยครับผมนี่ครับนี่ผมจะทำการค่อยๆเจ็บเอาครับผม เพราะว่ามันปะปนอยู่น้ำดินหลายพี่น้อง ครับ นี่ครับเขี้ยวน้อยๆอย่างซี่ก็อย่าทิ่มเด้อพี่น้องนี่ครับ นี่ครับสามารถเป็นต้นได้เลยครับผมนี่ครับ เดี๋ยวผมจะทำการแยกใส่กระถางต้นที่ใบงามๆนั่นก็จะทำการขายครับผม ส่วนที่ผมขายนี่ก็ผู้ใดได้ไปคุ้มค่าสุดๆครับผมเพราะว่าหัวมันใหญ่เนาะพี่น้องเพราะว่าหัวเขาใหญ่เนาะ บอนสีอันนี้ถ้าปีหัวนะจะมีราคาที่สูงครับผม บางคนมันก็จะผ่าหัวออกเลยแต่ว่าผมบ่ทำการผ่าหัวเพราะว่า จะเป็นจุดขายเนาะพี่น้องเป็นจุดขายเพราะว่า การที่เพิ่นได้หัวไปนั่นก็ให้เพิ่นไปทำจำนวนเอาเองครับผมพี่น้อง นี่ครับ อันนี้คืออยากมาให้ชมเบิ่งได้ศึกษาไปเบิ่งเนาะ ว่า ต้นไม้ที่บ่แพงมากนักบอนสีเนี่ยเราลงทุนเลยพี่น้องคุ้มค่าสุดๆครับผมอันนี้กำไรประมาณ100 เท่าครับผม อันนี้คือผมอยากให้มาชมเบิ่งครับผมเพื่อศึกษาเบิ่งหัวเพิ่นเนาะพี่น้อง การทำจำนวนการ แยกกอนี่จะ ทำให้ได้จำนวนที่หลายครับผมนี่ต้นฮกหลงธรรมดากะคนอาจจะมีทั่วไปแต่ว่า อยู่ให้เบิ่งที่จำนวนของเพิ่นครับผมการทำจำนวนของเพิ่น ก็สามารถทำกำไรได้เนาะพี่น้อง นี่ผมทำการแยกหัวเพิ่นออกมาแล้วพี่น้อง นี่เป็นจำนวนที่หลายครับผมผมคิดว่าถ้าผ่านี่ได้ประมาณ1,000 ชิ้นหนูแล้วครับพี่น้องอย่างต่ำๆครับผม หรืออาจจะได้หลายกว่านั้นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวผมจะ มาแยกให้ชมเบิ่งจัก เงาจากต้นนิดนึงเนาะครับผมนี่ครับ เนี่ยผมจะเทียบให้กับฝ่ามือผมเลยครับผมว่าลูกมันใหญ่ส่ำใดพี่น้องนี่ ใหญ่แห้งครับผมหัวเพิ่น นี่ครับ แต่ว่ามีใบยังบ่ทันกลางออกครับผมอันนี้ก็ ถ้าเราเหลือรากไว้ ท่อนบนนี่ก็สามารถที่จะเลี้ยงลำต้นมันได้เนาะพี่น้องเดี๋ยวผมจะแยกให้เบิ่งเด้อครับผม ถ้าบางคนนั่น แพ้บอนก็เราใส่ถุงมือเด้อครับผมแต่ว่า อันนี้ผมก็ บ่ค่อยแพ้ปานใดครับผมนี่ครับ แนะนำให้ใส่ถุงมือครับผมนี่ครับเอาประมาณนี้ก็ได้ครับผม เราจะพยายามอย่าให้มันโดนตามนะครับพี่น้องแล้วก็ความการงัดๆแค่นี้ก็ นี่ครับรุดออกมาโดยง่ายครับผมนี่ครับ นี่ครับ เอาแค่นี้ก็สามารถเลี้ยงต้นมันได้เพราะว่าเพิ่นจะยังบ่มีหลายใบปานนี้เนาะพี่น้องนี่ครับ นี่เราก็แช่น้ำไว้เด้อพี่น้องแล้วก็ ทำการผ่าหัวต่อไปครับผมนี่ครับ นี่ครับถ้านับ ปริมาณรวมแล้วนี่เขี้ยวตาเพิ่นนี่หลายแห้งพี่น้องชิ้นหนึงนี่ก็สามารถได้เป็นร้อยๆแล้วครับผม นี่ผมคิดเบิ่งว่าผมมีประมาณ นี่ครับ50หัวเนาะผมประมาณ50หัวครับผมที่ผมนับเบิ่งได้ครับผม นี่ครับมีแต่หัวใหญ่พี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งครับผม นี่ครับแล้วก็เบี้ยน้อยเพิ่นเต็มเลยครับผมพี่น้องนี่ครับ เดี๋ยวผมจะทำการผ่าครับผมพี่น้องเดี๋ยวผมจะทำการผ่าหัวโดย ผ่ากันง่ายๆครับพี่น้องเดี๋ยวสาธิตให้เบิ่งจักอันนึงเนาะพี่น้อง นี่ครับ ผ่าเป็นชิ้นไปเลยครับผมพี่น้องให้ติดเปลือกด้วยพี่น้อง ผ่าไปจังไดก็ได้ครับผมให้เป็นลูกเต๋าเป็นลูกสามเหลี่ยมก็ได้ครับผมอันนี้คือแบบบ่ต้องซีเรียสครับผม นี่ครับผ่าไปเลยครับผมนี่ครับเอาชิ้นประมาณสำนี้ก็ได้ครับผมแล้วก็ไปวางไว้ในทรายพี่น้อง ซึ่งทรายนั่นก็ เราจะล้างน้ำให้สะอาดจังไหมครับผมนี่เอาจากชิ้นก็ได้ครับผมผ่าแบบบ่ต้องซีเรียสครับผมผ่าบอนสีที่ยังบ่ ผ่าบอนสีที่บ่แพงมากนะครับผมพี่น้อง นี่ครับผ่าไปเลยครับผม ผ่าแบบบ่ต้องซีเรียสครับผม ผ่าเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมก็แล้วแต่ครับผมเพราะว่า บอนสีที่บ่แพงมากนักนั้นเราสามารถผ่าทำจำนวน เพื่อจะขายทำจำนวนได้ครับพี่น้อง นี่ครับ ตรงใดที่เป็นตากะเราอย่าให้โดนครับพี่น้อง นี่จะพาให้เบิ่งสดๆอาจจะบ่ถนัดปานใดเนาะเพราะว่า เป็นการสาธิตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งไปนำกันครับผม นี่ครับ ช่วงที่เป็นตาหน่อเพราะนั่นก็เราสามารถเว้นไว้ได้ครับผมเว้นไว้วาง ไว้แล้วก็ จะทำให้เป็นงอกครับผมถ้าเป็นมีเขี้ยวก็เราแยกออกมาอีกทีนึงก็ได้ครับผม นี่ครับเป็นเขี้ยว นี่ครับเราแยกออกมาเลยครับผมเหลือน้อยที่สุดครับผม เพราะว่า สำหรับมือใหม่นั้นแนะนำเลยครับผมเราจะ หาซื้อบอนสีที่บ่แพงมากนักครับผมพี่น้อง เพื่อมาทำการทำจำนวนไว้ เพื่อเป็นการต่อยอดนะครับผม เพื่อเป็นการต่อยอดแล้วเราก็ทำจำนวนมาขายแล้วถ้าเราอยากได้ บอนสีที่สวยๆเราก็ บอนสีที่สวยๆเราขายได้กำไรแล้วเราก็ไปซื้อมาครับผม เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งจำนวนที่ผมทำจะพาไปเบิ่งที่ใส่กระถางไว้ ที่จะทำการขายมื้อนี้ครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับผม นี่ครับ ที่ใส่กระถางไว้แล้วก็ผมบ่ได้ทำการแยกหัวออกครับผม ก็จะมีหลายราคาเนาะเราก็ต้องทำตามหลายราคาตามที่ลูกค้าต้องการอันนี้ผมจะใส่แยก2ต้นแล้วก็3ต้นแล้วก็4ต้นครับผมแล้วแต่ ลูกค้าให้เพิ่นเลือกเอาครับผมถ้าอยากได้ราคาที่ย่อมเยาก็ประมาณ2ต้นก็พอครับผมอันนี้จะเป็นหัวใหญ่ พอๆกันเลยครับผมที่ผมตัดให้เบิ่งเมื่อกี้นี้เพราะว่า เป็นกระถางเดียวกันเนาะพี่น้อง นี่ก็จะเห็นว่าฮกหลงที่ผมแยกมานั่นได้หลายกระถางพอสมควรครับผมพี่น้อง เนี่ยค่อนข้างที่จะมีกำไรเด้อพี่น้องฮกหลงนี่สำหรับมือใหม่แนะนำเลยครับผม คนที่เป็นมือใหม่นั้นแนะนำให้เล่นฮกหลงก่อนเป็นอันดับแรกก็ได้ครับผมพี่น้อง นี่ครับ อันนี้จะ ให้ชมเบิ่งที่ ลูกค้าสนใจแล้วก็ทำให้ทำการถ่ายรูปไปให้เบิ่งครับผมนี่ครับ ต้นนี้มีประมาณ 3-4 ต้นครับผมพี่น้องต้นใหญ่อันนี้ที่ผมแยกออกมาครับผม นี่ครับ อันนี้ก็ ถ้าเราขายฮกหลงได้เราก็สามารถที่จะไปซื้อต้นอื่นๆได้ครับผมพี่น้อง สำหรับคนงบบ่หลายก็เล่นได้คือกันครับผมเล่นจากจำนวนน้อยแล้วก็ถ้าเราทำกำไรได้แล้วเราก็ ขยับไปเล่นพวกที่แพงๆครับผม นี่ครับจะมีนางไหมมี พระนครครับผมที่แบบราคาค่อนข้างที่จะโดดๆอยู่ครับตัวนี้ราคายังหมูนิ่งครับผมหงสุวรรณ แล้วก็ชายชนเนาะอันดับต้นๆเลยครับผมคนถามหาชายชนนี่ครับผมอันนี้ก็มีคนสนใจแล้วครับผม บางทีอาจจะได้ ไปส่งให้เพื่อนก็ได้ครับมื้อนี้เพราะว่าเพื่อน สนใจติดต่อมาแล้วครับผม ครับถ่ายทำไว้เป็นที่ระลึกเป็นความทรงจำเนาะ นี่ครับจะเห็นว่าใบเพิ่นงอกกันมาแล้วครับผมนี่ครับ จากวันก่อนที่ ยังบกขี้ใบเต็มที่ครับผม นี่ งอกใบออกมาแล้วป้ายสีสวยงามครับผมต้นนี้ นี่ครับป้ายสีสวยงามครับผมนี่ครับ จะเห็นว่า เพิ่นจะป้ายแดงดีครับผมชายชนนี่เป็นมีเสน่ห์ครับผม เป็นที่คนตามหาทั่วไปเนาะ อันนี้น่าบันทึกความทรงจำไว้เพราะว่า มื้อนี้บางทีเพิ่นก็อาจจะโอนเงินมา ให้แล้วครับผมหรือว่าทำการไปส่งให้เพิ่นก็ สุดแท้แล้วแต่ครับผมตกลงกันเนาะเพราะว่า คนที่เพิ่นเอาไปนั่นก็คือคนรู้จักกันครับผมนี่ครับ ครับถ่ายทำให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอาเป็นว่าผมขอจบคลิปส่ำนี้เลยครับผมเดี๋ยวโปรดติดตามช่องผมเพราะว่าผมจะมี ต้นไม้ที่หลากหลายเนาะพี่น้องต้นไม้ที่หลากหลายให้ชมแล้วก็ จะมาอธิบายเบิ่ง ต้นไม้หลากหลายที่ให้ชมแล้วก็ศึกษาไปนำกันต้นไม้ใดที่เป็นกระแสเป็นความนิยมเดี๋ยวผมจะ มาอธิบายให้ฟังเรื่อยๆครับผม โปรดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ